สารจากพระแม่ธรณี นะคะ องค์พระแม่โลก พระแม่ของแผ่นดินนี่แหละ นะคะ มาดูกันดีกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หน่อยขอแสดงความเสียใจนะคะ กับผู้คนที่เกิดการสูญเสียความเสียหายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครอยากจะให้เกิดหรอกค่ะ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องมาดูกันดีกว่าว่าสารจากองค์พระแม่ธรณี มีสิ่งไหนที่อยากจะแนะนำสื่อสารบอกกล่าวให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้หน่อยจะใช้ไพ่สองสำรับค่ะ ไพ่มหัศจรรย์นะคะ องค์พระแม่ธรณีหน่อยจะเอาไว้ใช้ในการที่จะสอบถามนะคะคำแนะนำจากองค์พระแม่ธรณีนะคะ องค์พระแม่โลกนะคะ บางคนก็เคารพนับถือองค์พระแม่ธรณี หรือว่าทุกครั้งที่อุทิศบุญเราก็ต้องอุทิศผ่านองค์พระแม่ธรณี พระแม่คงคานะคะ คือความยิ่งใหญ่ค่ะ คือความเสียสละค่ะ คือคนที่ทุ่มเทเพียรพยายาม หนักเอาเบาสู้นะคะ มีความ คุณงามความดีอยู่ในตัวตนของตัว ขององค์พระแม่หรือคนที่เคารพนับถือ หน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่เคารพนับถือองค์พระแม่ธรณีอะค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี มีเมตตาตามคอนเซปต์ของนะคะ พลังขององค์พระแม่เลยก็คือเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละ เป็นคนที่โอบอุ้มทุกๆคน นะคะ ให้ ให้อยู่ในจุดที่เรียกว่าให้มีความสงบ ให้มีความสุข ก็เหมือนเป็นแม่ของ พลังงานของความเป็นแม่นะคะ แม่ก็คือผู้ให้ใช่ไหมคะ ผู้เสียสละผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ โอเคมาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะใช้ไพ่ขลังในการเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ก่อนนะคะ โอเคมาดู นานๆจะใช้ทีค่ะ อ่า ใช้ ตัวเลขเปิดดูคนที่มีพลังงานเกี่ยวข้องก่อนละกันเนาะ นะคะ มาดูคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคลิปนี้มาดูกันว่า มีเลขอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดเลขที่บ้านเลขที่รถทะเบียนรถนะคะ เลขท้ายบัตรประชาชนนะคะ หรือว่าเลข อ่า อะไรอะ เวลาที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ตอนไหนก็คือ ตอนนั้นแหละนะ <laughs> ตอนไหนก็คือตอนนั้น หมายความว่ายังไง <laughs> โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้มีเลขที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง หก แปด แล้วก็ห้า อือหือ เลข เลขสูงเลย เลขสูงเลย หกแปดห้า มีอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ดูเวลาที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้นะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณบ้าง วันเดือนปีเกิดนะคะ เกิดเดือนพฤษภานะคะ มิถุนา สิงหานะคะ หรือว่าคนที่เกิดพุธกลางคืน ราหูนะคะ ราหูเลขแปดนะคะ หรือว่าเกิดวันที่ห้า วันที่แปด วันที่หก อะไรประมาณนี้นะคะ เกี่ยวข้องยังไงก็สามารถที่จะ ไปดูกันได้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ข้อความนะคะสารจากองค์พระแม่ธรณีนะคะ วันนี้สิ่งที่ท่านอยากที่จะบอกอยากที่จะกล่าวนะคะ ให้หน่อยเป็นคนสื่อสารในครั้งนี้ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์นะคะ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ขออนุญาตอัญเชิญองค์พระแม่ธรณีนะคะ มาสื่อสารบอกกล่าว ให้หน่อยเป็นคนอ่านไพ่ออกมานะคะ ได้อย่างถูกต้องชัดเจน แล้วก็ตรงประเด็น นะคะ หกแปดห้า มีใครมีเลข พวกนี้เกี่ยวข้องไหมนะคะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนกระดึงออกมาแล้ว กระดึงออกมาแล้ว ตอนแรกกระดึงออกมาเนี่ยนายกะจะเอาเป็นพลังงานของคุณก่อน นะคะ ได้ไพ่ยุแยง แล้วก็ได้ไพ่พรหมลิขิต ยุแยงแล้วก็พรหมลิขิต พลังงานของคุณ หน่อยว่ามันมีในลักษณะของคุณอาจจะเป็นคนที่ ทำงานกับคนหมู่มาก หรืออาจจะเป็นคนกลาง หรืออาจจะเป็นคนในลักษณะที่มีความเสถียรในตัวเอง อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรออกมาแล้ว อาจจะมีความโดดเด่น นะคะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะมีอิทธิพลต่อใครหลายๆคน เพราะฉะนั้นเลยก็คือบางทีเนี่ย การที่เราเป็นคนกลาง การที่เราเป็นคนที่ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดอะค่ะ บางทีมันก็อาจจะมีการที่มีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์กับเรา เข้ามายุแยงตะแคงรั่ว เพราะว่าเรา เพราะว่าถ้าเรามีอิทธิพลในการที่จะทำอะไรแล้วมีผลต่อใครหลายๆคนมันแน่นอนอยู่แล้ว มันต้องมีการอยากที่จะให้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มก้อนของเขา หรือว่าดึงดูดให้เรานะคะ เข้าไปอยู่ใน อ่า สังคมของเขาเป็นพวกเป็นพรรคของเขาไปนะคะ มันอาจจะมีการถูกการยุแยงตะแคงรั่วนะคะ หรือว่าเป็นการดึงพลังงานนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่หน่อยเชื่อว่าคุณมีความมั่นคง นะคะ มีความมั่นคงในตัวเองอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่สามารถที่จะตัดสินนะคะ สิ่งต่างๆได้จากหลักเหตุผล ความเป็นจริงนะคะ ไพ่สำ อ่า ไพ่ใบนี้ค่ะ พรหมลิขิต แล้วจับมือกันแน่น มันเหมือนกับประมาณว่าคุณมีความแข็งแกร่ง นะคะ กับ คนที่คุณคัดเลือก คนที่อาจจะเป็นสังคม กลุ่มก้อน คู่พันธมิตร คู่ภารกิจนะคะ หรือว่าเป็นในลักษณะของคู่รักก็ได้นะคะ เพราะมันมีเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็การยุแยงเข้ามา มันอาจจะเป็นในลักษณะที่ตอนตอนนี้หรือว่าที่ผ่านมาคุณได้พบเจอเรื่องราวของอาจจะมีการเข้าใจผิดกัน หรือว่าได้รับข้อมูลข่าวสารที่ผิดพลาดไป ทำให้เกิดการอาจจะมีความเข้าใจผิด หรือต้องได้มาเคลียร์พลังงานกัน แต่หน่อยว่าองค์รวมแล้วอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีความหมักหนักแน่นในตัวเอง เป็นคนที่เชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่เชื่อในคู่ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คือเชื่อในคู่รัก เชื่อในคู่ครอง เชื่อในคนที่คุณให้ความ สำคัญนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะมายุแยงตะแคงรั่วได้ เพราะว่าคุณมองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริง คุณมีเซนส์สัญชาตญาณในการตัดสินคน เพราะคนที่เข้ามาพูด คนที่เข้ามายุ คนที่เข้ามาแยงเนี่ย คุณรู้ว่าเขาเป็นคนอย่างไร นะคะ ก็คือเป็นคนที่อ่านคนออกแหละ พลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่อ่านคนออก เป็นคนที่ดูคนเป็นอ่านคนออก เพราะฉะนั้นหน่อยเชื่อแน่ว่าการที่คุณอาจจะ ต้องโดนการยุแยงนะคะ ใส่ร้ายหรือว่าคนที่แบบ เข้ามาเพื่อที่จะหวังผลนะคะ อะไรพวกนี้หน่อยเชื่อแน่ว่าคุณ นะคะ มีความชัดเจนหนักแน่นมากพอ อืม พลังงานของคุณนะคะอ่ะทีนี้มาดูสารจากองค์พระแม่ธรณีกันดีกว่านะคะ บางคนอาจจะเพิ่งแบบว่าผ่านการเคลียร์นะคะ เคลียร์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือเคลียร์กับคนที่อาจจะผิดใจกันมานาน หรือว่าเคยผูกพันกันแล้วต้องห่างเหินกันเพราะคำพูดหรือว่าเพราะ สิ่งต่างๆที่มันเข้ามามีผลกระทบต่อตัวพวกคุณนะคะ มันก็เลยทำให้ต้องมีความแบบบาดหมางอะไรกันไป แต่หน่อยว่าถ้าใครเป็นคนที่อาจจะเป็นคู่กัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันมีสิ่งที่มากระทบอะนะคะ เพื่อเมื่อมันถึงเวลาที่คุณสองคนต้องได้มาเคลียร์กันสุดท้ายพวกคุณก็ต้องได้มาพูดมาคุยกัน มาต่อยอดกัน มาต่อความสัมพันธ์กันอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ อาจจะเป็นในเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ ที่ แยกให้คุณได้ให้คุณ ได้ไปหาประสบการณ์ก่อน แล้วค่อยกลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งนะคะ หรือว่ามีอุปสรรคปัญหาเข้ามากระทบเพื่อที่จะได้หันกลับเข้ามาพูดคุยทำความเข้าใจกันมากขึ้นก็ได้ ในทุกๆความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็เด้งออกมาแล้วข้อความจากองค์พระแม่ธรณี ดึงดูด คุณเป็นคนที่มีพลังดึงดูด เขาเรียกว่า เซ็กแอปพีล เนาะ ค่อนข้างที่จะสูง นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ตอนนี้มีคนเข้าหาคนมากมาย อ่า มีคนเข้าหาคุณมากมาย คุณอาจจะทำในลักษณะของออนไลน์ มีคนรู้จักเยอะ มีเสน่ห์ดึงดูด ทำเกี่ยวกับการใช้ อ่า รูปลักษณ์ภายนอก วาทศิลป์นะคะ หรือว่าการใช้ อ่า องค์รวมในการที่เป็นตัวคุณเนี่ย ในการ ใช้เสน่ห์ ดึงดูดให้คนเข้ามา ดึงดูดให้คนสนใจ ดึงดูดให้คนเข้าหานะคะ อืม แล้วตอนนี้มันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งอะค่ะจะมีเสน่ห์นะคะ กับเพศตรงข้ามหรือว่าเสน่ห์กับคนที่เราได้ติดต่อปฏิสัมพันธ์กันเนี่ย คนคนนั้นนะคะ ต้องมีอะไรภายในที่มันเป็นสิ่งที่พิเศษนะคะ สิ่งที่สิ่งที่พระแม่ธรณีอยากจะบอกเลยก็คือตอนนี้นะคะ มันอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณต้องดึงศักยภาพภายใน ดึงเสน่ห์ พัฒนาเสน่ห์ของตัวเองออกมาใช้แล้วนะคะ เพราะบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะสุงสิงกับใคร แต่คนที่มีเสน่ห์นะคะ ถึงแม้จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว หรือว่าถึงแม้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะไปหว่านเสน่ห์ให้กับใคร แต่บางทีอ่ะงานหรือสิ่งที่คุณจะได้รับมอบหมาย หรือสิ่งที่คุณจะได้พบเจอหลังจากนี้อ่ะ มันอาจจะต้องได้ใช้นะคะ ความสามารถใช้พลังภายใน ใช้อ่า ความดึงดูดนะคะ ให้คนเข้าหาคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ อืม ไสยะ โอ้โห พอสองใบนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็ไม่พูดก็ไม่ได้ พอมีเสน่ห์ดึงดูดปุ๊บ มันมีเรื่องของการทำสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเลยเหรอ นะคะอ่ะ องค์พระแม่ธรณีนะคะ คลิปนี้นะคะ สารจากองค์พระแม่ธรณีทุกคนคะ หน่อยว่ามันเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ว่ามันเป็นในลักษณะที่ไม่ใช่แค่เฉพาะ คู่รักคู่ครอง หน่อยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ทุกอย่าง หรือว่ามันเป็นสิ่งที่กับคนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์มีความผูกพันกันนะคะ นะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของ พรหมลิขิต มีในเรื่องของคู่หรือพันธสัญญากันเข้ามา แล้วโดนการยุแยงตะแคงรั่วไม่พอนะคะ มีการดึงดูดกันเข้ามาโดยใช้ไสยมนต์ดำคุณไสยอะ โอ้โห ถ้าไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้ เดี๋ยวขอพูดก่อนนะคะ ให้คุณลองสังเกตดูก็ได้นะคะ หากตอนที่คุณมีสติหรือว่าหากตอนที่คุณ มาฟังคลิปของหน่อยตอนเนี้ย คุณลองสังเกตดูว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมานะคะ มันราบรื่นไหม หรือว่ามันมีใครเข้ามา หรือมันมีความรู้สึกผิดปกติอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับ คนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ คนที่เราใกล้ชิดไหม หรือเขามีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหม หรือมันเป็นในลักษณะของคุณมีความ หลงไหล กับใคร เป็นพิเศษไหม จากที่เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่ได้เคยให้ความสัมพันธ์สำคัญกับในเรื่องของคนรักคู่ครองนะคะ การต้องการใคร หรืออยู่ดีๆเนี่ยคุณมีความรู้สึกเหมือนกับแบบอยู่ดีๆเห็นหน้าคนนี้แล้วรู้สึกทำไม ทำไมถึง มีปฏิกิริยาหรือว่ามีความรู้สึกชอบ มีความรู้สึกใจเต้น มีความรู้สึกเหมือนกับพิศวาส มีความรู้สึกแบบไม่ปกติกับคน ใครบางคน อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เดี๋ยวหน่อยขอถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยละกัน ถ้าเผื่อว่าโดนมาในลักษณะนี้ มีวิธีป้องกันยังไงไหมคะ มีคำแนะนำยังไงไหม อืม เอาเรื่องนี้ก่อนเลย เพราะว่ามันมา เหมือนกับให้ระวัง เดี๋ยวดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนนะ ตลบตะแลง โอ้โห เป็นการพลิกลิ้น งูสองแฉก สิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณให้เฝ้าระวังค่ะ แล้วก็คำว่าตลบตะแลงมันเป็นการใช้ปากอะถ้าเป็นในการใช้ปากหน่อยว่าสิ่งที่จะป้องกันสิ่งที่เป็นไสยะมนต์ดำคุณไสยได้มากที่สุดเลยก็คือการกลับมาหันกลับมานะคะ ฝึกปฏิบัติพลังจากภายในเลยก็คือสวดมนต์เจริญภาวนา คิดดีทำดีแล้วก็พูดสิ่งดีๆ หรือกับหรือจะไปนะคะกรวดน้ำบอกองค์พระแม่ธรณีก็ได้นะคะ ว่าสิ่งไหนที่มีใครทำมาตอนที่เราสวดมนต์เสร็จนะคะ สวดมนต์เจริญภาวนาเสร็จแล้วอุทิศบุญนะคะ แล้วก็เอาแตะเอาพระแม่ธรณีเนี่ยนะคะ หยิบเอาดินขึ้นมาแล้วก็มาแตะใส่หัวก็ได้ อันนี้คือความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วก็ใช้คำพูดในการที่จะบอกองค์พระแม่ธรณีว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่มีคนทำสิ่งไม่ดีมานะคะ เข้ามาเหมือนกับควบคุม เข้ามาเหมือนกับส่งมาเพื่อที่จะหวังสิ่งไม่ดีในกายสังขารของลูกก็เอ่ยชื่อสกุลไป ขอให้สิ่งไม่ดีเหล่านั้นกลับคืนไปสู่คนที่เขาทำมาอย่าได้ให้มีสิ่งใดมาก้ำกายหรือว่าเข้ามาแทรกเข้ามาแซงในกายสังขารร่างกายจิตใจของลูกได้แล้วก็กรวดน้ำลงไปนะคะ ขอพลังจากองค์พระแม่ธรณีนะคะ เพราะว่ามันเด่นในเรื่องนี้จริงๆทุกคนไม่พูดไม่ได้นะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์โผล่ขึ้นมาเลยนะคะ เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ในเรื่องของทำในเรื่องของไสยะมนต์ดำคุณไสยสำหรับคู่รัก มันก็จะเป็นในลักษณะของสารจากองค์พระแม่ธรณีเลยก็คือ ขอให้คุณจงมี มีความมั่นคงในใจนะคะ ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าอะไรที่มีคนทำมาหรือพยายามที่จะสื่อสารข้อมูลต่างๆ ขอให้คุณใช้นะคะ สติในการคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ ใช้ข้อมูลในการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะ การทำหาเงินนะคะ ความรักความสัมพันธ์ทุกๆอย่าง ทุกๆเรื่องอะค่ะการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การที่เราต้องได้มีการข้องเกี่ยวกับคนมากมายหลากหลาย มันก็มีทั้งคนที่มีจุดประสงค์ที่ดีและไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ ความหนักแน่นในตัวคุณคือสิ่งที่สำคัญ และหน่อยเชื่อว่าหากคุณมีปัญหาอุปสรรคใดๆอะค่ะ คุณมีคนที่เหมือนกับพร้อมที่จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณลองไปปรึกษาครูครูบาอาจารย์ หรือคุณที่คุณไว้ คนที่คุณไว้ใจนะคะ ในการที่จะแก้ไขปัญหา หรือขอข้อมูลในการที่จะ เดินหน้าต่อไป move on ต่อไปจากปัญหาหรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณได้พบได้เจอนะคะ ข้อความสารจากองค์พระแม่ธรณี เฉลิมฉลอง อืม หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อะค่ะ หากสิ่งที่คุณได้ทำมาก่อนหน้านี้ ใช้ความเพียรพยายามมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้ามันเป็นในสิ่งที่มันเป็นของของคุณนะคะ สุดท้ายยังไงก็เป็นของของคุณนะคะ คุณอาจจะกำลังได้รับข่าวดี ได้รับการ support ได้รับความ โปรโมทนะคะ ได้มีการอาจจะมีการได้รับเชิญไปงานต่างๆนะคะ งานเฉลิมฉลอง งานข่าวดีนะคะ สิ่งไหนที่เข้ามานะคะ นะหน่อยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่คุณสมควรที่จะได้รับ อาจจะเป็นในลักษณะที่ได้รับมอบหมายอะไรไปแล้วทำประสบความสำเร็จ อาจจะมีการต่อยอด มีการโปรโมท มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะตอนที่หน่อยอัดอยู่มันก็ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือใครที่ทุ่มเทเพียรพยายามมานั้นนะคะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทุ่มเท คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณได้รับการ support จากคนรอบข้าง ได้รับอ่าความอ่าเมตตานะคะ แล้วก็อ่าสิ่งที่คุณได้รับมาค่ะ มันคือสิ่งที่คู่ควรนะคะสำหรับคุณ อืม อาจจะมีการเฉลิมฉลอง บางคนก็อาจจะได้รับเชิญให้ไปออกงานนะคะ ต่างๆ ก็ให้ระมัดระวังด้วย ต้องให้ระมัดระวังด้วย แล้วก็ให้อ่าใช้ชีวิตไปด้วย ด้วยความมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ ทุกอย่างมันต้องมีกึ่งกลางอะค่ะ ทุกวันนี้มันไม่มี มัน มัน ทุกวันนี้อะค่ะ หน่อยจะบอกว่าชีวิตของทุกๆคน มันมีทั้งขาวแล้วก็ดำ มันมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีเข้ามา อยู่ที่ว่าเราจะนะคะ จัดการสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างไร การใช้ชีวิตโดยความมี มีความระแวดระวังมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ตรงที่มันอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้น้อยลง แต่ว่าข้อเสียมันอาจจะทำให้เราไปได้ช้านะคะ หรือไปได้ไม่ ไม่ไวอย่างที่คิด แต่ว่าหน่อยก็รู้สึกว่าความช้าแต่ชัวร์มันก็ดี ดีกว่าการที่เราไม่ได้เฝ้าระวังอะไรเลยนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ประการประสบความสำเร็จทุกอย่างอ่ะ มันได้มาโดยที่มันไม่ได้ง่ายนะคะ มันต้องใช้ความพยายาม มันต้องใช้สติสัมปชัญญะ มันต้องใช้องค์ความรู้ต่างๆมากมาย ในการที่จะพาตัวเองไปสู่จุดหมายปลายทางนะคะ อืม สารจากองค์พระแม่ธรณี ตาสว่างนะคะ เมื่อมีคนทำสิ่งไม่ดี เมื่อมีคนยุแยง เมื่อมีคนพยายามที่จะใช้คำพูดหรือว่าไสยะสิ่งต่างๆอะค่ะ หน่อยว่าคุณกำลังจะ ไม่ใช่กำลังหรอก บางคนรู้แล้ว รู้แล้วแล้วก็ถอยห่าง เพราะถ้าไม่รู้เนี่ยคุณจะไม่สามารถไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ บางคนรู้แล้วก็ถอยห่างออกมา บางคนรู้แล้วก็เพื่อที่จะให้ได้รู้ ให้ได้เฝ้าระวังนะคะ คนเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าตาสว่างในที่นี้เหมือนกับแบบ มันเป็นเหมือนกับตาอันนี้มันเหมือนกับความตกใจเนาะ จะว่าตกใจไหมเบิกโพรงอะ มันเป็นในลักษณะของบางทีคุณกำลังจะได้รู้อะไรบางอย่างที่มีคนเก็บซ่อนเอาไว้ ปกปิด ปิดบังเอาไว้ เพราะเรื่องที่คุณจะรู้หลังจากนี้อะ บางทีมันเป็นสิ่งที่พอคุณรู้แล้วเกิดความตกใจได้เลย เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะคะ อืม เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะได้รับสารที่มันเป็นสารที่สารที่ผิดพลาดผิดเพี้ยนไปนะคะ บางทีมันอาจจะคุณอาจจะได้รับรู้ความเป็นจริง หรือคุณอาจจะได้รู้อะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณนะคะ ได้ต้องเอาไปจัดการนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ได้นะคะ อืม สารจากองค์พระแม่ธรณี โห อันนี้ให้ระวังไว้ดีกว่า เอาอย่างนี้ค่ะทุกคน พลังงานวันนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ ถ้าดูมาเนี่ยมีไพ่ที่ดีอยู่แค่ประมาณสองใบ สองสามใบ นอกนั้นเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเหมือนเหมือนมาเตือนมาบอกมากล่าวนะคะ ว่าหลังจากนี้ขอให้คุณเฝ้าระวัง อย่างเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าถ้าไพ่ออกมาเป็นไปในทิศทางที่เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีเนี่ย จะเป็นสารการเตือนจากองค์พระแม่ธรณีเลยนะคะ หากใครที่ทำสิ่งดีๆก็จงตั้งมั่นในสิ่งที่ดีที่ทำไปค่ะนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำสิ่งไม่ดีอะค่ะ คุณ คุณหรือใครก็ตาม ถ้าทำสิ่งไม่ดีนะคะ มันกำลังจะถูกเปิดเผยออกมานะคะ ให้คนอื่นๆได้รับได้รู้ค่ะ เพราะความลับไม่มีในโลกค่ะ ไม่ว่าคุณจะปิดแค่ไหน หรือไม่ว่าจะมีใครปิดแค่ไหน สุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาเรียกว่าเทวดาขายค่ะ มันต้องได้เหมือนกับทุกวันนี้อะทุกคน มันเหมือนกับใครที่ทำสิ่งไม่ดีนะคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ การได้รับการจับจ้องนะคะ จับจ้องจาก ถ้าเป็นอันเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่าจากเบื้องบน จากคนที่เขาจากสิ่งเทวดาหรือว่าจาก จากองค์พญายมก็ได้นะ ความตาย เออ เขากำลังมองดูอยู่ว่าจะขจัดคนที่ทำไม่ดี คนที่คิดไม่ดี เหมือนกับเป็นการล้างโลกยังไงก็ไม่รู้ ล้างบางอะค่ะทุกคน เนี่ยมันเป็นสัญญาณ โอ้โห พลังงานวันนี้ขนลุก ใช่เลย ใช่เลยค่ะ สารจากองค์พระแม่ธรณีเลย ใช่เลยหน่อยขนลุกทั้งตัวแล้วตอนนี้ จงตั้งมั่นในคุณความดี หากที่ผ่านมาคุณทำสิ่งดีๆแล้วก็ขอให้จงตั้งมั่นและเดินหน้าต่อไป คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะได้รับการเฉลิมฉลอง คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดในการทำสิ่งดีๆเข้ามา แต่ใครที่ทำสิ่งไม่ดีทั้งหลายทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง มันกำลังจะผุดขึ้นมา ความลับกำลังจะถูกเปิดเผยนะคะ โอ้โห ใต้สำรับขอดูใต้สำรับหมดเวลาแล้วค่ะ โอ้โห หมดเวลาสำหรับคนที่ทำสิ่งไม่ดีค่ะ อืม ไม่พูดมากเจ็บคอพลังงานวันนี้ หนักมากๆ โอ้โห องค์พระแม่ธรณี สารจากท่านมามาบอกกล่าวเลยค่ะว่ามันถึงเวลาแล้ว มันหมดเวลาสำหรับคนที่ทำสิ่งไม่ดีแล้วนะคะ ขอจงให้ตั้งมั่นในคุณความดีต่อไปค่ะ ไม่พูดอะไรมากเลย เพราะว่าสารวันนี้รุนแรงมาก และใครที่คิดทำสิ่งไม่ดีใส่คนอื่นๆนะคะ มันหมดเวลาของคุณแล้วค่ะ สิ่งไม่ดีเหล่านั้นกำลังจะสะท้อนย้อนกลับไปหาคุณนะคะ คนที่คุณทำสิ่งไม่ดีใส่เขาอะค่ะ เขาเหล่านั้นกำลังจะได้รับรู้นะคะ ใครที่คอยขัดคอยขวาง ให้คนไม่ประสบความสำเร็จ คนที่ใช้คำพูดปากวาจา พูดจาตลบตะแลงยุแยงให้คนเขาผิดใจกัน หรือมีปัญหากัน หมดเวลาแล้วค่ะ คนเหล่านั้นเขากำลังจะได้รู้ความจริง เอ๊ะ มันเหมือนมันเป็นการมาเตือนย้ำชัดเลยว่า สิ่งหลังจากนี้อ่ะ หน่อยเชื่อแน่ว่าหลังจากนี้อะค่ะ มันจะยังมีข่าวคราว หรือว่ามันจะยังมีอะไรให้ผุดขึ้นมา น้ำลดตอผุดค่ะทุกคน ปัญหาหรืออะไรมันกำลังจะเกิดขึ้น เพื่อที่จะให้เราได้ไปเจาะหาความจริง แล้วก็ได้รู้ในสิ่งที่มีคนกำลังปิดบังซ่อนเร้น ทำสิ่งไม่ดีลับหลังอยู่ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นะคะ เอาเป็นว่าใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้นะคะ หากคุณเป็นคนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดี คุณจงจำเอาไว้เลยค่ะ คุณจะกลายเป็นที่รัก คุณจะกลายเป็นที่เมตตา คุณจะได้รับการเฉลิมฉลอง คุณจะได้รับนะคะ สิ่งดีๆที่คุณคู่ควร เป็นพรหมลิขิต เป็นสิ่งที่สวรรค์สรรสร้างนะคะ แต่ถ้าใครที่คิดทำสิ่งไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทุกๆอย่างค่ะ หมดเวลาของคุณแล้วค่ะ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะสนองกลับหาคนที่ทำสิ่งไม่ดีค่ะ โอ้โห หนักหน่วง เอาเป็นว่านะคะ หน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดี ส่วนใครที่เคยทำสิ่งไม่ดีแล้วอยู่ในจุดที่ณเวลาเนี้ยรู้ซึ้งแล้ว แล้วกำลังขจัดสิ่งไม่ดี กำลังได้รับการชดใช้ กำลังได้รับ ผลกระทบ และกำลังตั้งหน้าตั้งตาในการทำสิ่งไม่ดี เอ่อ ทำสิ่งดีๆ เพื่อที่จะชดเชยอะไรต่างๆ หน่อยก็เป็นกำลังใจให้ นะคะ อ่ะ หน่อยลืมใช้ไพ่สำรับนี้ อ่ะ มาขอดูคำแนะนำจากองค์พระแม่ธรณีดีกว่า ว่า โลกเปลี่ยนไปกำลังจะถูกการ ขจัดคนที่ไม่อยู่ในหลักศีลธรรมกำลังจะขจัดคนที่ทำแต่สิ่งที่ไม่ดี คนทำชั่วทำเรื่องเลวร้ายทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีมากขึ้นนะคะ คนจะใช้ไสยมนต์ดำคนใส่มากขึ้น แล้วมาดูกันว่านะคะ เขาเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมัน อ่ะ ขอคำแนะนำจากองค์พระแม่ธรณีหน่อยนะคะ คาถาเงินล้าน ใครที่สวดอยู่นะคะ พระคาถาเงินล้านนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สวดวันละวันละเก้าจบก็ได้ค่ะทุกคน นะคะ คาถาเรียกเงินเรียกทรัพย์ โอ้โห ทำไมมีแต่ให้ให้ให้สวดคาถาเกี่ยวกับการเสริมสร้าง หรือว่าหลังจากนี้นะคะ อ่า มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ หลังจากนี้หน่อยว่าคุณ คนที่กำลังทำสิ่งใดๆที่มันมีการเฉลิมฉลองอะ หน่อยว่าคุณกำลังจะมีเสน่ห์ทางวาจา คุณกำลังจะมีดึงดูดลูกค้ารายใหญ่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเสริมโดยการสวด นะคะ พระคาถาเงินล้านนะคะ หรือว่าพระคาถาเรียกเงินเรียกทรัพย์กับหลวงพ่อปานนะคะ อ่ะ ใบสุดท้าย เข้าวัดทำบุญไหว้พระ อืม เป็นเบสิกเลยค่ะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าทุกวันนี้ไม่อยากเข้าวัดทำบุญเลย คือการที่เรา อืม เนาะ ตามข่าวข่าว การที่เราได้พบเจออะไรที่เราทำให้เรารู้สึกระแวง หรือว่าสงสัยในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะ หรือว่าไม่อยากที่จะไปทำบุญอะไรที่วัดหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ทำกับตัวเองก็ได้ กลับมาอยู่กับตัวเอง ทำกับพระในบ้านก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณนะคะ หรืออาจจะช่วยในลักษณะของโรงพยาบาลต่างๆก็ได้นะคะ เข้าวัดไหว้พระทำบุญ จริงๆแล้วมันก็มีทั้งคนเหมือนคนนะคะ คนเรามันก็มีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นวัดวาอารามต่างๆใน ใน ใน ในทุกวันนี้อะค่ะ มันก็มีทั้ง อ่า ทั้งขาวทั้งดำเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเลยก็คือขอให้คุณทำตามกำลังศรัทธา ทำแล้วรู้สึกสบายใจ เพราะการทำบุญคือความสบายกายสบายใจ หากอะไรที่คุณทำแล้วสบายใจนะคะ ทำบุญไปแล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะเอาไปทำอะไรค่ะ เพราะคุณได้ฝึกฝนการเสียสละการปล่อยวางนะคะ การ การทำตรงนั้นไปแล้วนะคะ คุณ คุณทำแล้วถอยหลังกลับเลยนะคะ ไม่ต้องสนใจนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ สิ่งไหนดีก็น้อมรับไว้ค่ะ เป็นคำเตือนมากกว่านะคะ สารจากพระแม่ธรณี นะคะ ในวันนี้โอเคค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย